ข้าคือคเนศเองแล้วก็อุ้ยตายแล้วน่าน่าเชื่อถือจังก็เลยทำห้องให้เขาอยู่เขาก็อยู่กินนอนแล้วทำกับข้าวให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
ท่านมาได้ยังไง
ท่านมาได้เลย
ท่านมาเองกดกิ่งไงไม่ได้ยินเหรอ
มาเอง
จะบ้าเหรอ
พูดแล้วขนลุก
เออท่านมายังไงก่อน
ท่านเดินมาเองมากดกิ่งมานิมิตไง
เออ
แกก็บ้าบอ
อ้าว
อ้าว
ก็เขาเล่าให้ฟังอยู่
ลบหลู่นะคะมีจริง
จริงเหรอ
ตกลงจะไปไหว้จริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ฉันจะอยากไปไหว้จริงๆนะฉันจะ
ก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ยไปว่าบ้าบออะไรเงี้ย
ไม่ใช่แต่ว่าท่านมาได้ยังไงก่อน
ท่านกดกิ่งเดินขึ้นมา
เมลไปชวนอ่ะเมลไปชวนมาอีเมล
เอาจริงๆสิอยาก
ไหว
อ๋อไอ้
รู้
้ตั้งจิตอธิษฐานให้ท่านมา
นี่
แล้วมีจริงๆไหม
หนู
แล้วก็ไปเจอท่านแล้วก็มี
มีองค์อยู่ที่บ้านไหม
หนูฝันก่อนแล้วหนูฝัน
องค์สิ
นี่ไงต้องมีที่มา
ฝัน หนูฝันว่าหนูเห็นพระพิฆเนศ
เออ เออ
อืม
คือลอยขึ้นมาจากน้ำแล้วเขาก็ลอยเหนือน้ำอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
อืม
ใช่ไหมแล้วเหมือนในหนังเลยแม่แบบ
อืม
นึกภาพแบบ ซี จี เวอร์ๆแล้วก็เป็นเหล่าพญานาคจินตนาการกระเทยมันเวอร์อยู่แล้ว
อืม
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววันนั้นหนูไปสระผม
อืม
ที่ห้างคือจะไปสระผมธรรมดาเนี่ยแหละแล้วอยู่เขาก็มีงานอีเวนต์มีองค์พระมามาให้เราเป็นงานศิลปะงานพุทธศิลป์ที่แบบจะมีแบบว่าเก้าองค์ทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยแบบน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ อืม
เจอ เหมือนที่ฝันเปรียบเลยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้
คือไอ้ที่ฝันที่เราคิดว่ามันเวอร์มากอ่ะเฮ้ยมันมีองค์จริงๆที่แบบเป็นเป็นรูปสำริดที่ทำมาจากบรอนซ์เป็นวัสดุที่การที่ใช้ในการทำอนุสาวรีย์เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เหมือนในฝันของเรา
โอ้มันเป็นไปได้ยังไงมันเหมือนไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออืม
อืม
ก็เลยว่าเออแสดงว่าท่านมาละอะไรเงี้ยเพราะหนูเคยขอไปว่าถ้าหนูมีบ้านหลังใหม่อ่ะสิ่งแรกที่หนูจะทำอ่ะคืออยากให้คนเห็นองค์ท่านละองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบูชาแล้ว
อืมอืม
เริ่มหนูได้บ้านแล้วอยู่มาหนึ่งปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็แบบตั้งอยู่กลางห้างอ่ะมันเป็นไป
เออ เออ
อืม
ได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
แล้วไงต่อ
อืม
ก็เลยเข้าไปติดต่อซื้อเลย
อ
อืมื
ม
เจ็ดแสนเลยเจ็ดแสนเลยนะตอนนั้น
โอ้โห
คือแบบอุ้ย เหมือนฝันก็ใช่แต่ว่าราคาก็ดุ้งอยู่
เออ
คือ
ในฝันไม่ได้บอก
ราคาไม่ได้
ไม่ได้บอกราคา
ไม่ได้บอกเรื่องยอด
โอ้แล้วท่านว่าไง
เราเนี่ยไม่ต้องท่านเนี่ยแหละเราเนี่ยแหละ
บอกเออแล้ว
แล้วท่านว่าไงแล้วท่านจะไป
เออ ก็
บอกตัวเองว่าไง
กับเราไหม
ก็ต้องยอมเพราะมันมันเหมือนเกินอ่ะเออก็เลยแบบ
จริงเหรอ
เฮ้ยใช่แล้วล่ะเนอะเออ
บูชามาอืม
มีผ่อนไหมหรือว่าทีเดียวเลย
เอาทีเดียวเลยตกใจเหมือนกัน
อืมเหรอ
อืม
อืม
อัญเชิญท่านมาก็ไว้ชั้นสองเป็นกระจก
ใช่ เวอร์เลย
หน้าบ้านเห็นเลย
โอ้เหรอโอ
จริงไปไหว้
้
ใครมาก็ให้ดารามาไหว้ตรงนี้แหละเวลา
อ
ใช่แ
เพื่อนๆไปื
ม
ล้วคาริสาก็
บ้านอะไรเงี้ย
อืม
เป็นหนึ่งล่าสุดคลิปที่เขาแบบไปไหว้
เขาไปไหว้ขออะไรอ่ะ
เขาก็แบบว่าเอาของ เอาของของเอแคร์ลงเอาของตัวเองไปวางอ่า
อุ้ยละเอียดมากเลยอ่ะเออรู้
โอ้
ก็
ละเอียด
เออ
ดูไง
มากเลยเนาะ
เออ
ตามดูเขาอยู่
เออเออยังไง
เออ
เขาก็เอาของลงแล้วก็ไหว้
คือคาริสาทำทำธุรกิจขายขนมขายอะไรอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วหนูอ่ะขายเหมือนกันขายของหนูก็เอาของที่หนูขายไปวางข้างท่าน
อืม
อีนี่ไปถึงบ้านปุ๊บเอาของหนูออกอย่างงี้เอาของตัวเองไปตั้งขอให้หนูขายดีเหมือนอันนี้ค่ะ
เออ เออ เราได้ไหมเราได้ปะ
ได้เลย
โอ
หมด้เลยแต่ต้องรำแก้บนเนี่ยเออ
ได้แล้วก็บอกด้วยว่าจะต้องมาลำแก้บนเขาบอกถ้าเขาขายหมดเลยเนี่ยนะเขาจะมาลำหน้าบ้าน
ใช่ อืม
แล้วลำไหม
แก้บน
ปรึกษากันล่าสุดมาบอกว่าเฮ้ยฉันบนไปว่าจะมาลำแก้บนแต่ว่ามันใกล้ตรุษจีนแล้วแล้วเปลี่ยนจากบนเป็นงิ้วไหมกว่าคาริสา
บนอะไรไว้ก็
เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยเหรอ
โอ้
ต้องมีนะ
แล้วแล้วแล้วเราจัดการตัวเองเรียบร้อยไหม
เปลี่ยน กำลังจะเริ่มแล้วค่ะกำลังจะเริ่มอาทิตย์หน้า
กำลังจะเริ่มอ๋อกำลังจะแก้บน
สำเร็จจริงๆ
สำเร็จแล้ว
โอ้
สำเร็จ